ชัวร์ ชัวร์หันมายิ้มหน่อย
แต่ต้องทำอย่างนี้ด้วยทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ชัวร์หันมายิ้มทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่ชัวร์ ยิ้มเร็ว นับถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายรูปกัน
อยากซื้อใหม่อ่ะอยากซื้อใหม่ไปซื้อใหม่เลย ไปซื้อใหม่ อยากเอาใหม่อ่ะ อยากเอาใหม่ อ่ะ อันนี้ไปซื้อใหม่ อันอันนี้ให้อันใหม่หน่อย ให้ได้ไหม ไปซื้อให้หน่อย ไปซื้ออันนี้
เอาซื้อให้ใหม่ซื้อให้ใหม่
ไปซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่
มันน่ากินอ่ะ
พี่แย่ พี่เยยเอามาไปซื้อใหม่ ซื้อเป็นกาแฟด้วย
กาแฟด้วยนะ เป็นกาแฟด้วย
ไม่ต้องเอาเป็นกาแฟเลย
เอ็นถือดีๆนะระวังนะ
ระวังหกนะครับนี่ไงมาแล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ให้ตัวกินคนเดียว
โอเค มาต้องแกะให้นะ
ไม่ให้ว่าว่าอังกอไม่ต้องมาคัดตัว
นี่นี่เด็กไม่ต้องเลยยูไม่เกี่ยวเดี๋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 ยวโดน
น้องเดนอยู่นี่ไงครับเดนอยู่นี่ไง
ถ่ายไปแล้วอ่ะ ขอโทษครับ
ไม่ต้องคัดตัวเลย อยากเอาถ้วย
อ่ะถ้วยนี้ครับ
อันนี้หล่นไปไม่ใช่แล้วนะ
ชัวร์ครับชัวร์ ชัวร์ ลองลง ให้ครับถ้วย
ทำมา ทำมา
ไม่ต้องมา
ทำมา ทำมา ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้
ถ้าอังกอ
อย่าทำหน้าอย่างนี้นะยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม หัวเราะด้วย
หัวเราะไม่ออก
ยิ้ม หัวเราะ หัวเราะ อ่ะ จะหัวเราะไหม ดันดันหัวเราะนั่นนะฮ่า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  เออ เฮ้ย เอาเหรอ ตัวชัวยิ้ม
คนละข้างกันเนี่ย
ยิ้ม ยิ้ม